Lida tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก๊อฟจะทำ Pick a Card ให้เพื่อนๆเล่นกันในหัวข้อนะคะ เขามองคุณเป็นยังไงบ้างในสายตาเขานะคะ คุณดูเป็นยังไงบ้างเนาะ เราลองมาดูกันดีกว่านะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามองคุณเข้ามาเนี่ย เขาคิดแบบไหน เขามองคุณเป็นยังไงนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม คุณเลือกตามกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกันที่คนที่เลือกกองแรกนะคะ ว่าคุณดูเป็นยังไงในสายตาเขาบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะ เรามาดูที่ความหมายของไพ่ใบนี้ก่อนเนาะ ไพ่ควีนถือถ้วยเนี่ยนะคะ ลักษณะตัวตนของคุณก่อนนะ เดี๋ยวก๊อฟจะไปขยายข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ ลักษณะตัวตนของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะ ละมุนนะคะ มีความน่ารัก มีความอ่อนหวาน สดใสนะคะ แต่ในขณะเดียวกันบางครั้งคุณก็แอบมีความเซนซิทีฟนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตามากๆนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีพลังงานของคนเป็นแม่บ้านพ่อบ้านนะคะ นะคะ ชอบดูแล ชอบอกเอาใจ ชอบเอาใจใส่คนที่รัก แม้แต่กระทั่งคนรอบข้างก็ตามนะคะ คุณมักจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบรับฟังคนอื่น ชอบเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเองบางครั้งก็แอบแบบแอบมีความเป็นคนที่เซนซิทีฟเนาะ น้อยเนื้อต่ำใจอะไรยังไงก็ไม่ค่อยแสดงออกอะไรออกมาเท่าไหร่นะคะ บางครั้งอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่ยิ้มง่ายนะ เป็นคนใจดีอ่ะ เป็นคนที่คนอยากจะเข้ามาหา เข้ามาปรึกษาบ่อยๆ ดูเป็นคนที่โลกสวยนะ มองโลกในแง่ดีตลอด เหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ได้เลยอะค่ะ นะคะ คนที่เลือกกองเนี้ย ตัวตนแบบหลักๆเบื้องต้นเลยนะคะ ที่ก๊อฟยังไม่ได้ขยายข้างในนะ ที่เขามองคุณเข้ามานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย ปุ๊บแรกเขาจะรู้สึกแบบเนี้ยกับคุณนะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนอ่อนหวาน คุณอาจจะเป็นคนที่พูดจาเข้าใจพูดอะ เป็นคนที่พูดจาเพราะด้วยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบละมุนละไมละเมียดอะไรประมาณเนี้ย มีความสวย มีความน่ารักนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีความเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความ มีความแบบเซนซิทีฟข้างในเขาเรียกว่าซึมเศร้าข้างในอะ แต่ไม่ค่อยแสดงออกอะไรออกมา มีความเป็นศิลปินสูง มีอารมณ์ศิลปิน มีอารมณ์ของคนที่จินตนาการนะคะ จินตนาการเพ้อฝันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เงียบขรึมอ่อนโยนสุภาพแต่แอบแฝงไปด้วยความแข็งแกร่งนะคะ เป็นคนที่มีความคิดเป็นครีเอทีฟ มีอำนาจแบบจิตแบบมีความ เขาเรียกว่า มีกลิ่นอายของคนที่มีศิลปะทางอารมณ์มากๆอะค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ปกปิด ปกปิดความ ความรู้สึกเก่งนะ อันนี้คือตัวตนคุณนะคะ ตามพลังงานไพ่นะ ทีนี้เรามาดูกันว่า สิ่งที่เขาคนนั้นมองคุณน่ะ เขามองแบบไหนคะ เขามองว่าคุณเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ขอ เอ่อ ไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะ เขามองคุณเป็นยังไงบ้างคะ เขาคนนั้นเขามองคุณเป็นยังไงบ้างในสายตาเขา เก้าถ้วยเนี่ย คุณดูเป็นคนที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลาเนาะ ห้าถ้วย บางครั้งก็แอบแบบอ่อนไหว ผิดหวังอะไรง่ายๆ เศร้า คิงถือเหรียญ ไฮโลแฟนต์ ติดมาสองใบเนาะ Emperor นะคะ สองถ้วย สองเหรียญ ห้าเหรียญ เด็กถือถ้วย Hermit นะคะ ใต้สำรับเป็น Queen ถือดาบ เดี๋ยวก็ขอขยับแป๊บหนึ่งนะ โอเค เพราะว่าเมื่อกี้กล้องเก็บไม่หมด คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขามองคุณเข้ามานะ คุณอย่างที่บอกตัวตนคุณไปเมื่อกี้ค่ะนะคะ ควีนถือถ้วยนะ ที่คุณเลือกอะ่ะ คุณเป็นคนที่อ่อนโยน อ่อนโยนอ่อนไหว แต่ซ่อนแอบซ่อนความแข็งแกร่งอยู่ข้างใน ข้างในคุณน่ะนะคะ แข็งแกร่งมาก แต่ภายนอกของคุณก็อ่อนโยนมากเช่นกัน เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ด้วยแล้วมีความสุขรวมทั้งคนคนนั้นด้วยที่คุณถามถึง เขามองว่าเวลาเขาอยู่กับคุณน่ะ คุณแบบดูมี มีความแบบสดใส มีความน่ารัก คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง เป็นคนที่รักแล้วทุ่มเทมากๆนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความรัก คุณเป็นคนที่ถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นสามีภรรยา เป็นลูก เป็นเต้า เป็นพี่น้อง เป็นพ่อแม่ เป็นเพื่อนที่รักมากๆนะ คุณจะเป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่าง ทุ่มเทจนบางครั้งตัวเองอะ ต้องมานั่งผิดหวังเสียใจ เป็นเพราะตัวเองดีมากเกินไป ทุ่มเทจนมากเกินไป ดีจนมากเกินไป รักจนมากเกินไป ท้ายที่สุดนะคะ มักจะไม่ค่อยได้รับการตอบแทนกลับมาในสิ่งที่คุณทุ่มเทอะนะคะ คุณเป็นคนที่แสดงออกกับเขานะนะ คนที่คนคนนั้นที่คุณถามถึงนะคะ เขารับรู้ได้เลยว่าคุณเป็นคนที่พยายามเป็นผู้ให้ พยายามที่จะดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องเงิน เรื่องทอง คุณเป็นคนที่ใจกว้างนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าในความอ่อนโยน ในความอ่อนไหวของคุณ คุณก็มีความหนักแน่นมั่นคงมากๆ คุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะคะ เป็นคนที่ยึดหลักเอาหลักธรรมะมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจด้วย มีความทั้งน่ารักทั้งเข้มแข็ง คือหลายๆบุคลิกมารวมอยู่ในคนคนเดียวอะ เด็กถือถ้วยขยายไฮโลแฟนต์ คุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขามองว่าบางครั้งอะ คุณก็ดูเป็นแบบว่าชอบสวดมนต์ไหว้พระทำบุญเนาะ เขามองว่าคุณเป็นคนใจบุญด้วยนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า มีหลากหลายบุคลิกหลากหลายอารมณ์ เวลาที่คุณ เวลาที่คุณแบบอ่อนไหวก็อ่อนไหวมากๆ ขี้น้อยอกน้อยใจนะคะ แต่บทเวลาเข้มแข็งขึ้นมา สตรองขึ้นมา คุณก็เข้มแข็งมาก คุณมักจะเอาธรรมะเข้ามายึดเหนี่ยวจิตใจคุณ หรือคุณมักจะมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวเองในบางครั้งอะ เขาอาจจะมองคุณเหมือนเด็กในสายตาเขา บางครั้งคุณดูเด็กมาก บางครั้งก็งอแงง้องแง้งนะคะ บางครั้งก็อ่อนไหวนะคะ อะไรก็น้ำตาไหล อะไรก็น้อยใจ อะไรก็งอนในบางทีนะ แต่บางทีบทจะเข้มแข็งขึ้นมา บทจะมีเหตุมีผลมีหลักมีการขึ้นมา คุณก็ดันทำตัวเหมือนเป็นผู้ใหญ่ในขณะเดียวกัน คือตรงกันข้ามเลย กับสิ่งที่เขามองอะนะคะ กับเรื่องความรักคุณอาจจะดูเซนซิทีฟง่าย แต่กับเรื่องการปกครองคน การทำงานอะไรพวกเนี้ย คุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แบบเขาเรียกว่าเป็นคนละคนกับเวลาอยู่กับเขาอะ เวลาอยู่กับเขาเขามองว่าคุณดูอ่อนโยนอ่อนหวาน ดูมีความเป็นเด็กนะคะ ดูแบบขี้อ้อนอะ เป็นคนขี้อ้อนอะไรประมาณเนี้ย แต่ทำไมเวลาคุณไปอยู่กับบุคคลภายนอกหรืออยู่กับในองค์กรที่ทำงานคุณน่ะ คุณกลับกลายเป็นคนที่เข้มแข็งได้ เป็นหัวหน้าทีม เป็นหัวหน้าคนได้ หรือเป็นคนที่สามารถสั่งการคนอื่นได้อย่างดี ตรงนี้แหละค่ะ ที่บางครั้งเขารู้สึกว่าคุณมีหลากหลายบุคลิกเนอะ จนบางครั้งเขาเองเขาก็งงในความแบบ ในความที่คุณมี มีหลายสิ่งหลายอย่างในตัวเองอะ แต่นั่นคือข้อดี สิ่งที่เขามองมาคือข้อดีนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง แต่บางครั้งคุณก็ใช้เงินเก่งเช่นกันนะคะ สองเหรียญเป็นคนที่หมุนเงินเก่งมากๆนะ คิงถือเหรียญมีความมั่นคงทางการเงิน แต่บางครั้งคุณก็มักจะใช้เงินไปกับการแบบ การซื้อความสุขให้กับตัวเอง ให้กับคนรัก ให้กับคนที่คุณ ให้กับคนที่คุณรัก อะไรประมาณเนี้ย เป็นคนหน้าใหญ่ใจโตใจกว้างนะคะ บางครั้งคุณบทจะเงียบ คุณก็เงียบ เขาก็ตามอารมณ์คุณไม่ทัน แต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่รู้ว่าเวลาไหนควร ควรปฏิบัติตัวแบบไหน รู้กาลเทศะนะคะ และเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่เขารู้สึกชอบ รู้สึกรักในตัวคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่กับบุญ อยู่กับศีล อยู่กับธรรมนะคะ รู้ผิดชอบชั่วดีอะไรประมาณเนี้ยนะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เรามาดูแค่ว่าเขามองยังไงคุณเท่านั้นนะคะ ก็จะไม่ได้ดูอะไรแบบขยายมากไปกว่านี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เขามองคุณเข้ามานั่นคือสิ่งที่ดี ท้ายที่สุดเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนหนักแน่น เวลาที่คุณเจอปัญหาอะไรที่คุณต้องตัดสินใจ คุณก็เด็ดเดี่ยวนะคะ ไพ่ควีนถือดาบ เด็ดเดี่ยวจริงจังมุ่งมั่นนะคะ ให้อภัยคือให้อภัย เป็นคนที่ให้อภัยกับคนบ่อยมาก แต่ก็มักจะผิดหวังบ่อยๆ โดยเฉพาะกับคนคนนี้ที่คุณถามถึง แต่หมดเวลาที่คุณไม่ก็คือไม่เลย แล้วคุณก็เงียบไปเลยนะคะ เวลาที่คุณไม่พอใจอะไรบางครั้งคุณเงียบ คุณใช้วิธีการคือคุณเงียบนิ่ง เข้ากลีบเมฆไปเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณมองคุณเข้ามานะ ประมาณนี้ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักอะ คุณแบบเป็นคนที่เขายังไงเขาก็รักอะนะคะ สองถ้วยขยายเก้าถ้วย เวลาที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุขแล้วมันทำให้เขาอยากมีคุณตลอดไปเรื่อยๆอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขารู้สึกแบบผูกพันอะ มีความผูกพันกับคุณ เป็นเหมือนกับพรหมลิขิตรักที่เหมือนรักแรกพบ ถึงแม้ว่าคุณจะง้องแงงบ้างหรือดีบ้างไม่ดีบ้างยังไงก็ตาม แต่คนคนนี้ก็ยังรักและมั่นคงกับคุณ ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขนะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สองกันนะคะ เป็นไพ่ใบนี้นะคะ ควีนถือไม้เท้านะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ อ่า ไพ่ใบนี้นะคะ ความหมายตัวตนของคุณเลยนะ ควีนถือไม้เท้าเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความ มีความกระฉับกระเฉงอะนะคะ เป็นคนที่ดูมีความฉลาด ปฏิภาณไหวพริบดีมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถมากๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะ เป็นคนมีความอบอุ่น เป็นที่ปรึกษาให้กับคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีความรู้นะคะ ชอบการสังคมนะ ชอบ ชอบการแบบช่วยเหลือคนอื่น ในแง่เรื่องของการให้ อ่า เป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะ เห็นใจคนนั้นคนนี้ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เป็นหัวหน้างานที่ดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจนะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็ชอบ ชอบสอนผู้อื่น ชอบให้ผู้อื่นอยู่ใน ในโอวาท ในสิ่งที่คุณ ในสิ่งที่คุณสอน ในสิ่งที่คุณบอก เป็นคนที่ชอบให้ความรู้ผู้อื่น เป็นคนที่ชอบแบบ ชอบการทำงานแล้วมีภาวะผู้นำสูงมากๆ เป็น leadership มากๆ นะคะ เป็นลักษณะของคนที่แบบมีความใจร้อน มีความรุนแรงอยู่ในอารมณ์ข้างในลึกๆ นะคะ มีเหตุมีผลก็จริง แต่ถ้าหมดเวลาคุณร้อน คุณจะร้อนมากนะคะ ถ้ามีใครมาทำให้ ให้คุณโกรธนะ คุณจะมีความรู้สึกที่แบบ คุณยอมไม่ได้ โดยเฉพาะถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงและไม่ยุติธรรมสำหรับคุณหรือสำหรับคนที่คุณรักนะคะ คุณก็จะต่อสู้แบบชนิดที่ว่าไม่ยอมอะ เป็นคนไม่ยอมคน เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ แต่ภายนอกคุณ คุณจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์แบบร้อนแรงนะ เป็นคนที่พูดจานะคะ อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ถึงขั้นขวานผ่าซาก แต่เป็นคนที่คำพูดคำจาเฉียบแหลมเหมือนกัน เป็นคนที่คำพูดคำจาสามารถที่จะทำให้คนเชื่อแล้วก็สยบได้อะ ทำเหมือนกับสะกดเขาให้เขาฟังคุณได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เป็นลักษณะของคนธาตุไฟที่มีพลังงานแบบลุกโชนตลอด มีไฟในการทำงาน มีไฟในการทำอะไรก็แล้วแต่ในแต่ละอย่างให้มันสำเร็จไปได้ด้วยดี ด้วยความสามารถ ด้วยความรู้ที่คุณมีสองมือสองเท้าของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความมีความแบบมีความคิดที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าตลอด ความคิดไม่เคยหยุดหย่อน โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความก้าวหน้านะคะ ชอบทำอะไรสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะ เนี่ยคือสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้นะคะ ในขณะเดียวกันน่ะ ในความร้อนแรงของคุณน่ะ คุณก็มีความเข้มแข็ง มีความอ่อนโยน ในขณะเดียวกันเนาะ มีความเป็นแบบดอกไม้เนาะ ดอกทานตะวันเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะจริงจังชัดเจนก็ตาม ถึงคุณจะดูแกร่งดูเข้มแข็ง แต่จริงๆ คุณก็แอบเป็นคนที่ซ่อนความอ่อนโยนไว้ภายในใจลึกๆด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วคนคนนั้นล่ะคะ เขามองคุณเข้ามาแบบไหน สิ่งที่เขามองคุณนะคะ เขามองคุณเป็นแบบไหนในสายตาเขาคะ เขามองคุณเป็นยังไง เขามองคุณเป็นยังไงคะ Temperance นะคะ Queen ถือดาบ แปดถ้วย หกเหรียญ เก้าดาบนะคะ แปดดาบ แปดเหรียญ เก้าไม้เท้า Hermit ค่ะ หนึ่งไม้เท้า ใต้สำรับเป็นหกดาบ สิ่งที่เขามองคุณเข้ามานะคะ คนคนนี้เขามองว่าบางครั้งคุณแอบมีความเป็นคนใจร้อนเนาะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนเด็ดขาด เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่ขี้คิดมาก อะไรก็เก็บไปคิดไปหมดนะคะ คิดมากคิดมาย บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องคุณก็เก็บมาคิดได้นะคะ แล้วคุณก็เป็นมีพลังงานของคนเป็นผู้ให้นะคะ สิ่งที่เขามองคุณ เขามองว่าบางครั้งอ่ะ คุณคิดมากจนเกินไป คิดมากจนทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ แล้วตัวเขาเองเขาก็ต้องเป็นทุกข์ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่โฟกัสเรื่องความสำเร็จ คุณต้องการทำอะไรให้เป็นไปอย่างใจคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางครั้งอะนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจคุณ แล้วคุณก็เก็บไปเครียด เก็บไปกดดันตัวเอง เก็บไปทุกข์เองอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงมากๆ ทะเยอทะยานไม่ชอบ ไม่ชอบที่จะ เขาเรียกว่า ลด ลด เขาเรียกนะ ไม่ชอบที่จะลงให้ใคร ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่คุณไม่ยอมอะ เป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะคะ เด็ดเดี่ยว แน่วแน่ จริงจัง ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบยอมแพ้อะไรง่ายๆ คุณเป็นคนที่สู้ สู้ชีวิตมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่ง Temperance เนี่ยเป็น เป็นการเปลี่ยนแปลงปรับตัวได้เก่ง ในความเข้มแข็งคุณแอบมีความอ่อนโยนอ่อนไหวอยู่ข้างในลึกๆนะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่ เครียดอะ พลังงานที่เขามองคุณมาบางครั้งคุณเครียดเกินไป คุณต้องลดตรงนี้ลงนะคะ เก็บมาคิดอะไรจนมากมาย แล้วบางครั้งมันทำให้คนรอบข้างเขาเครียดตามคุณไปด้วยนะคะ มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ภาวะผู้นำสูงมากๆ เด็ดขาดชัดเจน พูดจาบางครั้งก็ออกจะแนวแบบพูดไม่คิดหรือขวานผ่าซากใส่เขาบ้างในบางครั้งนะคะ เวลาที่มีปัญหาอะไรกันน่ะ คุณมักจะไม่ชอบหันหน้ามาคุยกันเคลียร์กันดีๆ แต่คุณมักที่จะหันหลังให้หรือพยายามปิดกั้นหรือเงียบไปเลย หรือพยายามบล็อก พยายามไม่เคลียร์ให้มันจบ พยายามที่จะไม่คุยกันดีๆอะค่ะ นะคะ จะใช้วิธีการไปคิดแล้วคิดอีก เขาอยากให้คุณแบบ เผชิญกับปัญหา เผชิญกับความจริงในบางครั้งอะ คุณเผชิญจริงแต่คุณจะเผชิญด้วยอารมณ์ คุณจะไม่ได้เผชิญด้วยเหตุและผล นะคะ บางครั้งคุณก็ เขาอยากให้คุณใจเย็นลงอะนะ อยากให้คุณเงียบ อยากให้คุณมีสติมากขึ้นนะคะ แต่เขาเชื่อ เชื่อมั่นในตัวคุณในศักยภาพของความเก่งคุณในเรื่องของ อ่า การตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ คุณจะเป็นคนที่เด็ดขาด แล้วก็ต่อสู้ดิ้นรนมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่บางครั้งนะคะ จะ เขาเรียกว่าแค้นฝังหุ่นน่ะ เวลาที่โกรธใครแล้วก็โกรธอยู่นั่นน่ะ นะคะ บางครั้งคุณแสดงความเข้มแข็งออกมา แต่ในใจคุณแอบมีความทุกข์ระทม มีความขมขื่นอยู่ในใจที่ลืมไม่ได้ ปล่อยวางยาก นะคะ เขาอยากให้คุณเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรง่ายๆบ้าง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนมากนะคะ แล้วก็อย่าแบบให้ลดความ ให้ลดความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองลงมาบ้าง บางครั้งอยากให้คุณเป็นผู้ฟังที่ดีมากบ้าง นะคะ ไม่อยากให้คุณเป็นผู้นำจนมากเกินไป จนบางครั้งความเข้มแข็งของคุณ ความแกร่งของคุณ ความเก่งของคุณน่ะ มันทำให้คนรอบข้างคุณหรือแม้แต่กระทั่งตัวเขาอะ เขากลัวก็จริง แต่ในความกลัวบางครั้งเขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยอะไรกับคุณทั้งหมด นะคะ ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะบอกนะ เหมือนคุณมีความร้อนแรงอยู่ตลอด โดยเฉพาะเขามองว่าบางทีคุณโฟกัสในเรื่องเงินเรื่องความ ความสำเร็จในชีวิตจนมากเกินไป จนตัวคุณเองอะขาดความสุข เขาอยากให้คุณน่ะหาความสุขในชีวิตให้กับตัวเองบ้าง นะคะ บางครั้งคุณก็เป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้จนตัวเองอะเป็นทุกข์นะคะ เป็นผู้ให้จนมากเกินไป ในความที่เข้มแข็งของคุณ ในความสตรองของคุณ ในความดูเป็นคนที่ดูแบบไม่มีความอ่อนโยน ดูเป็นคนแข็งกระด้างตลอด แข็งแกร่งตลอด หรือคำพูดอะไรบางครั้งคุณพูดอะไรออกไปไม่ได้คิด หรือชัดเจนเด็ดเดี่ยวจริงจังจนมากเกินไปอะ แต่คุณก็เป็นคนที่ชอบเสียสละเพื่อคนอื่นนะ นะคะ เป็นคนที่เสียสละ โดยเฉพาะใครมาขอความช่วยเหลือหยิบ หยิบยื่นความช่วยเหลือให้เขาเหล่านั้นตลอด แต่ตัวเองอะต้องเป็นทุกข์ นะคะ แต่ข้อดีของคุณอีกอย่างก็คือคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา นะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่แค้นฝังหุ่นนานก็จริงอะ เป็นคนที่เครียดอยู่กับอะไรนานๆก็จริง แต่หมดเวลาคุณตัดคุณตัดชับเลย คุณตัดชับเลย แล้วคุณก็จะมาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ คิดทบทวนสักพักหนึ่งแล้วคุณก็จะเริ่มต้นใหม่ move on ในสถานการณ์นั้นได้ แต่คุณจะเป็นคนที่แค้นฝังหุ่น คิดอยู่นั่นน่ะนะคะ บางทีแบบจนเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว คุณก็ยังไปจำอยู่กับอดีต สิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ เขาอยากให้คุณเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วบ้าง อย่าโกรธแบบแค้นฝังหุ่นจนมากเกินไป เพราะบางทีความเครียดของคุณ ความจริงจังของคุณไปในทุกๆเรื่องอะ การเก็บมาคิดในทุกๆเรื่องมันทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจด้วยเช่นกัน มันทำให้ส่งผลต่อคนที่เขารักคุณต่อคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะคะ เขาอยากให้คุณมีพลังงานของแบบความสุขเข้ามาบ้าง พลังงานคุณส่วนใหญ่อะมีแต่ความเครียดความทุกข์ มีแต่ไฟ มีแต่ความร้อน อยากให้คุณมีความเป็นธาตุน้ำเข้ามาช่วยบ้าง มีความอ่อนโยน มีความสดใส มีความน่ารักเข้ามาบ้าง นี่คือสิ่งที่เขามองคุณเข้ามานะคะ ประมาณนี้นะคะ ก๊อฟจะไม่ได้ดูอย่างอื่นให้เนาะ ดูแค่สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณมองคุณว่าคุณเป็นแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สามกันนะคะ เป็นไพ่ใบนี้นะคะ ควีนถือดาบ <coughs> ควีนถือดาบนี้นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ แสดงความเป็นตัวตนของคุณก็คือเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ ถึงมากที่สุด เด็ดเดี่ยว เด็ด เด็ดขาดชัดเจน แน่วแน่ มั่นคง ยอมหักไม่ยอมงอ ซื่อสัตย์นะคะ รักในเรื่องของความยุติธรรม รักในเรื่องของความถูกต้องนะคะ แต่บางครั้งก็แอบชอบแบบใช้อำนาจเนาะ ไม่ชอบแบบไม่ชอบแพ้ใคร ไม่ชอบยอมแพ้อะ พูดง่ายๆไม่ชอบการที่จะแบบ คือคุณยอมที่จะหักนะคะ คุณยอมที่จะหักเลย หักดิบไปเลย อะไรก็แล้วแต่ แต่คุณจะไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆนะคะ แล้วคุณก็เป็นนักสู้ตัวยงเลยนะคะ สู้ชีวิตมากๆ คุณอาจจะชอบการไม่ว่าจะมีการแข่งขันหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณคิดว่าคุณจะต้องเป็นผู้ชนะ คุณจะต้องเป็นหนึ่งเดียว คุณจะต้องสามารถทำสิ่งนั้นให้ได้สำเร็จนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่เด็ดขาดชัดเจน คือตัวตนของคุณเนี่ย เป็นคนที่มีความพยายามมากๆ อุตสาหะมากๆ ต่อให้เจ็บปวดทุกข์ทรมานผิดหวังเสียใจมากี่ครั้งกี่คราวนะ ทำอะไรแบบว่า พูดง่ายๆว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องคนเรื่องความรัก แต่คุณก็สามารถที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จด้วย ด้วยความสามารถตัวเองอะค่ะ นะคะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งมากๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอ่อนโยนเนาะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะเชื่อมั่นเชื่อถือได้ในคำพูดของคุณน่ะ เป็นคนที่พูดอะไรคิดอะไรทำอะไรพูดจริงทำจริงนะคะ ถ้าพูดแล้วต้องทำให้ได้ แต่ถ้าไม่ทำก็คือไม่พูดเลย ไม่อยากพูดนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณจะไม่พูดให้ความหวังใครทั้งสิ้น นะคะ แต่ในความในความรู้สึกลึกๆของคุณ คุณก็แอบเป็นคนที่สูญเสียอะไรมาค่อนข้างมาก เจ็บปวดมาค่อนข้างเยอะ เหมือนแมวเก้าชีวิตนะคะ นะคะ เป็นคนที่ทะเยอทะยานแล้วก็เก็บความทุกข์ไว้ข้างใน แต่ภายนอกจะแสดงความแข็งแกร่งอยู่ตลอด ทั้งๆที่ข้างในอ่ะ บาดเจ็บสาหัสมาไม่ใช่น้อยนะคะ นี่คือพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ที่ได้ไพ่ใบนี้ ที่เลือกไพ่ใบนี้ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันว่า แล้วคนคนนั้นสิ่งที่เขามองคุณเข้ามานะคะ เขามองคุณเข้ามาเนี่ย เป็นยังไงบ้างในสายตาเขา คุณดูเป็นยังไงบ้าง Lovers นะคะ Knight ถือถ้วย หนึ่งเหรียญ เจ็ดดาบ King ถือถ้วย Queen ถือถ้วยนะคะ สิบดาบ The Sun ค่ะ King ถือไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ และห้าถ้วย สิ่งที่เขามองคุณเข้ามานะคะ คนคนนี้นะ อย่างแรกเลยนะ เขามองว่าคุณอะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่รักใครแล้วคุณรัก รักมากๆ รักทุ่มเทผูกพันกับเขาคนนั้นมากๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับคนที่คุณถามถึงเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องความรัก กับคนอื่นคุณอาจจะดูเป็นคนเข้มแข็งเด็ดขาดชัดเจนยังไงก็ตามแต่ แต่เวลาคุณอยู่กับเขาคุณจะเป็นคนที่เป็นผู้ให้ มีแต่ความรักความอบอุ่น ความอ่อนโยนนะคะ มีแต่ความแบบเอาใจใส่เขา เป็นคนที่แอบมีความอ่อนหวานนะ ภายนอกตัวตนที่คุณเลือกเมื่อกี้คือ King Queen ถือดาบใช่ไหม แต่พอเวลาไส้ในที่คุณอยู่กับคนคนนี้สิ่งที่เขามองคุณเข้ามา คุณเป็นคนที่แบบมีความน่ารักซ่อนอยู่อะ แต่ซ่อน แต่บุคลิกคุณจริงๆ คุณเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่ง แต่ซ่อนไปด้วยความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน ความอ่อนไหว ความมีเมตตา ความน่ารักนะคะ เป็น เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะคะ อยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกๆจากคุณไปค่อนข้างเยอะมากๆนะ เป็นลักษณะของคนที่แบบให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรักมากๆเลย คุณเป็นคนที่อาจจะโหยหาความรัก อยากเจอรักแท้ อยากเจอรักที่ดี อยากเจอรักที่มั่นคงนะคะ แต่ในบางครั้งความที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักมากเนี่ยค่ะ บางครั้งมันก็ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจกับความรักมาหลายครั้งหลายคราวนะคะ คุณอาจจะโดนแบบทำร้ายจิตใจนะ คุณอาจจะโดนแบบไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณรัก เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นคนรักก็ได้ เป็นคนรอบข้างคุณก็ได้นะคะ หรือคนในครอบครัวคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะไปเจอกับความรักที่เป็นความรักที่มันไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เป็นความรักที่ toxic นะคะ แต่ภาพที่เขามองคุณเข้ามาคือเขาแสดง อ่า คุณแสดงให้เขารับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่จริงใจกับเขามากๆ พยายามทุ่มเททุกอย่างเพื่อเขา พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ พยายามที่จะเอาใจเขาในทุกๆอย่าง แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งนะคะ คุณก็แอบเป็นคนที่เซนซิทิฟเนาะ ในความเข้ม เข้มแข็งของคุณน่ะ คุณแอบเป็นคนมีความเซนซิทิฟ แล้วก็มีความคาดหวังกับความรักค่อนข้างสูง อยากประสบความสำเร็จในความรักนะคะ จนบางทีคนคนนี้เขาก็รู้สึกกลัว เขาก็รู้สึกกังวลเนาะ ว่าเขาจะสามารถเป็นได้ดั่งที่คุณคาดหวังในตัวเขาไหมนะคะ คุณเป็นคนที่อยากทำให้ทุกอย่างมัน มันดีอย่างที่คุณคิดอะ อยากแบบ อยากให้ความรัก อยากให้การเติมเต็ม อยากให้ความมั่นคงกับเขา อยากทำทุกอย่างให้กับคนที่คุณรักอะ แบบมีความสุขในทุกๆด้าน ถึงแม้ว่าตัวคุณเองคุณจะต้องเป็นฝ่ายเสียสละอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็ตาม อาจจะเสียสละความเป็นตัวเอง เสียสละเงินทอง เสียสละทรัพย์สิน เสียสละความสุขส่วนตัวนะคะ สิ่งที่เขาสัมผัสได้คือคุณเป็นคนที่เสียสละ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ดีพออย่างที่คุณต้องการ แต่คุณก็พยายามเป็นคนรักที่ดีของเขานะคะ คุณไม่ชอบการโกหกหลอกลวง คุณไม่ชอบคนที่ไม่จริงใจ แต่คุณก็มักจะเจอคนแบบนั้นนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบความซื่อสัตย์นะ เป็นคนที่ชัดเจนหนักแน่นมั่นคง รักใครรักจริง รัก รัก รักนะคะ ทุ่มเททุกอย่างแหละ เป็นคนที่ป้องกัน เขาเรียกว่านะ พยายาม โปรเทค คนที่คุณรัก ใครจะมาทำอะไรคนที่คุณรักไม่ได้เลย คุณจะป้องกันเขาตลอด คุณจะเป็นคนที่ปกป้องเขาตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันตัวคุณมักจะไม่ค่อยได้รับการปกป้องจากใคร จากคนที่คุณรักสักเท่าไหร่นะคะ คุณมีภาวะความเป็นผู้นำสูง จนบางครั้ง การเป็นผู้นำของคุณน่ะนะคะ มักจะทำให้คุณต้องรู้สึกแบบเหมือนโดน เหมือนโดนอะไรอยู่ตลอดเวลาในด่านหน้าของคุณน่ะ อย่างเช่นไปออกตัวรับแทนคนนู้น ออกตัวรับแทนคนนี้อะไรประมาณนี้จนมากเกินไปนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือว่า คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนน่ารัก แต่เขาอยากให้คุณลดการคาดหวังในความสำเร็จให้ลดน้อยลงบ้าง อย่าคาดหวังอะไรจนมากเกินไป แล้วให้คุณปล่อยเวลาปล่อยวางทำให้ทุกอย่าง มันเป็นไปตามธรรมชาติ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติให้คุณมีความเป็นตัวเองให้ ให้ได้บ้าง ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองอะไรเพื่อเขามาก เพราะบางครั้งการที่คุณพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา แล้วมันทำให้คุณต้องเครียดต้องเสียใจนะคะ เพราะเขาอาจจะไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบมากพอที่จะเป็นคนดีให้คุณต้องแบบต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาขนาดนั้นจนไม่มีความไม่มีไม่หลงเหลือความเป็นตัวคุณนะคะ นะคะ เพราะภายนอกคุณเมื่อกี้ที่คุณเลือกคือควีนถือดาบ แต่พอมาข้างในคุณกลายเป็นควีนถือถ้วย เพื่อเขาคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวตัวเองมากๆ แต่เขาก็ยังคงต้องการให้คุณเป็นตัวของคุณนั่นแหละ เขาก็รักในสิ่งที่เป็นตัวคุณนะคะ อย่าให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครจนมากเกินไป แล้วตัวเองต้องมาเป็นทุกข์ ต้องมาเจ็บปวด ต้องมาเสียใจนะคะ เพราะฉะนั้น กองนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณเข้ามาเนาะ เขารู้สึกว่าความรักที่คุณให้เขามันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ แต่มันเป็นความรักที่คุณมอบให้เขาบางครั้งมากจนเกินไป จนทำให้คุณเป็นทุกข์ เขาไม่อยากให้คุณเป็นทุกข์ เขาให้คุณ เขาอยากให้คุณกับเขาอะคบกันไป แล้วก็ค่อยๆให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะคะ อย่าพยายามอะไรเพื่อเขาจนมากเกินไป แล้วตัวคุณเองต้องมานั่งผิดหวังเสียใจ ในสิ่งที่เขาไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาเชื่อว่าคุณน่ะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต เชื่อในเรื่องของรักแท้ แต่เขาอยากให้คุณแบบ เอาตัวเองอะ เอาความคิด เอาการกระทำ เอาคำพูดของตัวเองอะ มาใช้ในความรักด้วย อย่าเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเขาจนไม่หลงเหลือความเป็นตัวเอง นะคะ นี่ก็คือพลังงานของคนที่เขา มองคุณเข้ามาเนอะ ที่เขารู้สึกกับคุณก็คือประมาณนี้นะคะ ก็ก๊อฟจะไม่ได้ดูขยายอะไรนะ นะคะ จะดูแค่นี้เลยที่เขามองคุณเข้ามา เขามองเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ ตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ให้คงต่อไป อะไรที่เป็นสิ่งที่เขารู้สึกคุณก็ไปปรับแก้ไข นะคะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นมา เขาอยากให้คุณลดการระแวงลงนิดนึง อย่าระแวงมากจนเกินไป อย่าอยากรู้ อย่าอยากเห็น หรืออย่าไปอยากรู้อะไรเรื่องที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์จนมากเกินไป นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่คอยระแวงเขาตลอด คอย คอยสอด คอยส่องพฤติกรรมเขาตลอด เขาอยากให้คุณลดการกระทำตรงนี้ลงบ้าง ถ้าเห็นอะไรมองอะไรรู้อะไรแล้วทำให้คุณเป็นทุกข์ คุณก็ต้องมองข้ามไปบ้างก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ